ครับผมสวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 67 นะครับ ตอนนี้เวลา 10 โมงเช้านะครับกำลังจะแพ็คแอม2ใบนี้ส่งไปภาคใต้นะครับ ผมได้ไปซื้อลังแอร์มาแล้วแล้วก็ประกอบเป็นกล่องเตรียมใส่แล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนน่าจะใส่พร้อมกันไปได้เลยให้มันดันกันเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวแพ็คให้หนาๆก็จะ ปลอดภัยนะครับคือลังที่เขาใส่แอร์เนี่ยมันจะมีความ หนามากกว่าลังที่ใส่กีตาร์ หลายเท่าครับน่าจะเป็น10 เท่าได้ครับ ลังมันแข็งมากเนี่ยต่อให้มันมีอะไรมาวางทับเนี่ยมันก็จะเข้าไปโดนตัว ของแอมเราได้น้อยมาก แล้วก็ตีเป็นลังไว้นะครับแล้วก็จะมี กันขอบกันอะไรที่แอม เดี๋ยวแพ็คแอมให้หนาพอประมาณแล้วก็เดี๋ยวยัดลงในนี้ครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับซื้อของกับผม ท่านจะวางใจได้แบบนี้ทุกครั้งครับแล้ว2ใบนี้ก็ทำคลิปเช็คการใช้งานไว้แล้วในช่อง YouTube ให้เห็นแล้วนะครับ อีกสักครู่มาดูการแพ็คกันนะครับ ครับโตอย่าลืมนะเจ้า Marshall เนี่ยจะมีปลั๊กแบบนี้แยกไปนะครับแล้วโตต้องอย่าลืมเสียบหม้อแปลงพี่ต้องถอดแยกนะครับถ้าเสียบคาไปเดี๋ยวมันหักนะ โตต้องไม่ลืมนะครับเดี๋ยวเอาปลั๊กอันนี้ไปเสียบด้านหลังแอม Marshall นะครับ และเอาอันนี้เสียบลงหม้อแปลงนะพี่จะแพ็คหม้อแปลงแยกไปนะครับ Fernandes ก็เหมือนกันนะครับ ปลั๊กไฟจะต้องเสียบลงหม้อแปลงก่อนนะครับแถมไปให้2ลูกเลยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าไม่เสียบก่อนแล้วเสียบปลั๊กไฟบ้านเลยระเบิดนะครับพังเลยนะครับ โอเค Marshall จะมีสายอันนี้แยกออกมาแล้วไปเสียบหลังตู้ มันจะมีที่เสียบอยู่นะครับเนี่ย เสียบตรงนี้เห็นไหม โอเคอันนี้ก็เสียบกับ หม้อแปลงแล้วเอาหม้อแปลงไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านนะส่วนอันนี้สายมันออกมาจากตัวเครื่องเลยนะครับ ก็เสียบแบบนี้นะ อย่าลืมนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูการแพ็คเฉพาะ Marshall นะครับนี่คือชั้นแรกที่ธรรมดามันจะบางเห็นไหมครับนี่ด้านหลังนะ ดูด้านหน้านะครับผมใช้รีมแบบนี้อัดไปแบบม้วนใหญ่ๆทั้งม้วนนะครับ แต่ผมใช้แพ็คแอมนะใช้เป็นม้วนๆนะครับ นี่ด้านหน้าที่เป็นคอนโซลปุ่มปรับนะครับแล้วก็เป็นหน้าลำโพงไม่น่าจะมีอะไรทำอะไรมันได้แล้วครับ หนาออกมาขนาดนี้ นี่ครับถ้าปกติแอมมันอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่หนาออกมาขนาดนี้ เนี่ยครับ นี่ด้านหน้า เราก็จะแพ็คไปทีละด้านอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะ เอาอะไรรองอีกนะครับไม่ต้องกังวลนะครับสิ่งเฉพาะด้านหน้านะครับ ครับอันนี้แอม Marshall นะครับก็หัวหนาแล้วนะครับด้านหลังหนาพอประมาณแล้วครับเดี๋ยวจะใช้อะไรแพ็คกันแต่ด้านหน้านี่หนาที่สุด หนาสุดๆครับ ด้านหน้า front นะครับผมเขียนไว้ว่า F จะได้รู้เวลาวางนะครับ นี่ครับ เจ้า Marshall เดี๋ยวค่อยลงกล่อง นะครับหนาสุดๆเดี๋ยวจะไปแพ็คตัว Fernandes ต่อครับ สวัสดีครับ ตอนนี้แพ็คเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เฟอร์นันเดส อันนี้มาแชลนะครับ ดูความหนาของแอมสิครับ กว่าจะแพ็คกันกระแทกให้มันมิดไม่ให้เห็นแอมอย่างนี้ได้อะคนที่เคยแพ็คจะรู้ใช่ไหมครับ ใช้การกระแทกนี่ม้วนใหญ่ม้วนนึงแบบ เรียบเลยอะนะครับ หนามากนะครับ หนามากทุกมุมนะครับ ตัว F ที่ผมเขียนคือให้รู้ว่าเป็นด้านหน้า เดี๋ยวจะแพ็คอันนี้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คหม้อแปลงกับสายนี่ทีหลังนะครับ เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองเอาลงกล่องลังแอร์ที่เราประกอบเป็นรูปกล่องไว้นะครับ นี่ครับลังแอร์มันจะหนามากครับ กระดาษมันหนามากครับ หนาสุดๆ มันไม่เหมือนกับลังกล่องกีตาร์นั้นบางมากครับ เดี๋ยวเราเอาแอมลองลงดูก่อน เอาละครับแอม2ใบจะถูกแพ็คไปในกล่องใหญ่ที่ทำไว้ ลังเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ด้านหน้าเราแพ็คหนามาก แล้วก็กันมัน อีกครั้งหนึ่งด้วยกันจากแผ่นกระดาษของลังแอร์นี้ที่หนามากนะครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะแพ็คไปอย่างดีนะครับ ใส่รวมกันไป จะได้ไม่กระจัดกระจาย เดี๋ยวจะแพ็ค หม้อแปลงกับสายปลั๊กของ Marshall นะครับโตอย่าลืมนะ เดี๋ยวจะแพ็คไว้ในนี้นะครับ ครับนี่นะครับโตหม้อแปลงพี่แยกไปให้2อันอย่างนี้นะครับหม้อแปลงของเบสเขียนว่าหม้อเบสนะ แยกแบบนี้ อันนี้คือสายปลั๊กแอม Marshall นะครับปลั๊กแอม Marshall กับหม้อแปลงนะ อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวต้องขยายกล่องแล้วแพ็คไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไปนำส่งบริษัทนิ่มให้นะครับ เดี๋ยวเอาใบมาแจ้งให้นะครับ ซื้อของกับผมวางใจได้เลยนะครับ ดูแล ละเอียด ด้วยใจทุกขั้นตอนนะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ ครับโตพี่เอาหม้อแปลงทั้งสองอันเมื่อกี้ที่แพ็คให้เห็นนะครับ ใส่ลงไปในกล่องนี้ดีกว่า มันจะได้ไม่กระจัดกระจายนะ เราวางไว้บนนี้ นะครับ เดี๋ยวพี่จะแพ็คแล้วต่อกล่องให้เรียบร้อยครับ อันนี้คือด้านล่างของกล่องนะครับ ผมใช้ขวดน้ำ5ขวดเลยเพราะว่าแอมมีน้ำหนักนะครับ มีความสูงนะครับ เราจะเอาให้เขาวางตั้งแบบนี้เท่ากับว่าแอมจะวางตะแคงนะครับ แอมจะวางตะแคง นะครับ น้ำหนักมันก็จะถูกกดทับน้อยกว่า แอมวางตะแคงไปดีกว่านะครับนี่ครับขวดน้ำจะอยู่ด้านล่างนะครับ การกระแทกเวลาเขากระแทกลงพื้นนะครับผม แพ็คกล่องเรียบร้อยครับเดี๋ยวนำส่งให้ครับ ครับผมตู้ กล่องตู้แอมแพ็คอยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แข็งแรงแล้วก็นั่นจะหมูกรอบนะครับ ด้านล่างของตู้แอมนะครับ ด้านล่างของตู้แอมเนี่ย มีขวดน้ำวางรองอยู่นะครับ ขวดน้ำวางรองอยู่ช่วยให้ตู้แอมเนี่ยไม่กระแทกพื้นนะครับ ขวดน้ำจะยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ขวดน้ำเห็นไหมครับ ด้านบนก็ให้เขาวางทับไม่เป็นไรเพราะตรงนี้มันหนาแต่เราก็จะเขียนว่าอย่าวางทับ เพราะกล่องลังนี้มันหนักค่อนข้างหนามากนะครับ ส่งไปเป็นแบบนี้เลย แอมก็จะเบียดกันเองไม่ให้มันกระเทือนแล้วก็ด้านหน้าเราแพ็คอย่างหนา มันทำอะไรหน้าลำโพงเราไม่ได้ครับดูแลด้วยใจครับ เดี๋ยวเอาไปนำส่งให้นะครับค่าส่งคงแพงลิบเลย ดูแลด้วยใจครับยินดีครับ